เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาลง rank กับฮีโร่ตัวใหม่นะครับชื่อว่า Aya นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยทีมผมเนี่ยมีเม็ดส้ม2คนนะครับมีด้วงกับยอนนะครับผมจะสิงร่างใครดี <laughs> เดี๋ยวต้องดูนะครับผม นี่ ตัวนี้น่ารักดีนะครับเป็น support ตัวใหม่นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเล่นแบบนี้ดีที่สุดนะครับผมเล่นของลด cooldown นะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเน้นท่า2เป็นหลักเลยนะครับ พลังแฝงรวยเร็วนะครับผมมาก็ใช้ rune แบบนี้เลยนะครับ rune เวทกึ่งเลือดนะครับผม ท่าหนึ่งจะเป็นการปาคลื่นไปแบบนี้นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามโดนเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนกับเห็นลูกตาคือแอบอยู่ในหญ้าก็คือเราจะเห็นลูกตานะครับผมแล้วก็ passive ของมันนะครับนั่นก็คือเวลา Aya โดนตีเลือดต่ำกว่า 40% เนี่ยมันก็จะกลายเป็นกระรอกนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามจะตีเราไม่ได้และเราก็ตีเขาไม่ได้นะครับเราหนีอย่างเดียว เนี่ยเห็นป่ะท่าหนึ่งจะเป็นแบบลูกตาขึ้นบนหัวของลอเรออนเห็นไหมครับก็คือใครแอบอยู่ในหญ้าเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะครับผมถือว่าอันนี้เอาไว้เช็คหญ้าได้นะครับ ส่วนท่า2เนี่ยก็คือเป็นการสิงร่างเพื่อนนะครับซึ่งเวลาเราสิงเนี่ยเพื่อนจะได้เกราะนะครับผมเกราะขาวๆตรงเลือดนะครับซึ่งเกราะนี่ขึ้นตามนี่นะขึ้นตามพลังเวทที่เรามีนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะไปสิงร่างด้วงเม็ดส้มเฮ้ยตูเลนจะตาย เราสิงร่างให้เห็นไหม นี่เราก็ใช้ท่าหนึ่งได้ด้วยนะครับนี่ตูเลนห้าวหาญ <laughs> เวลาเราสิงร่างเนี่ยเราสามารถกดท่า2ซ้ำอีกรอบนึงได้นะครับผมแล้วเพื่อนก็จะได้เกาะอีกรอบนึงด้วยนะครับ ไม่ต้องลงจากร่างเพื่อนนะ ถือว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นร่างทรง มาเรามากันยอนเม็ดส้มด้วงเม็ดส้ม เราจะสิงร่างนายและนายก็พุ่งไปเลย ไปสิ ด้วง <laughs> เม็ดส้มไปสิ ไป เร็วๆไปเร็ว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 เราท่าหนึ่งให้ นี่แน่เราท่าหนึ่ง <laughs> ไม่ได้คิวครับผม มาเราลงจากล่างด้วงเม็ดส้มก่อน เปิดแมปให้เพื่อน สิงยอนไป ยอนรูดไปยอน ด้วงกระทืบแล้ว เอาเฮ้ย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  ด้วงอย่าเพิ่งตายโอ้โหผมฮิวให้ไม่ทัน โอเค ผมสิงร่างตูเลนให้เพิ่มเกาะให้ก่อนเพื่อนอย่ากลับบ้านเดี๋ยวเรากลับด้วยนะครับ ส่วน ulti ของตัว Aya เนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่า จะสร้าง area รอบๆตัวนะครับผมซึ่งสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ใน area นั้นประมาณ2วิเนี่ยเขาจะถูกเสกเป็นกระรอกนะครับ ซึ่งตอนถูกเสกเป็นกระรอกเนี่ยก็คือตีเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม มา นี่ Dark Slayer ตัวใหม่ อย่างที่ เราไปสิงใครดีวะเนี่ยสิงใครดีสิงด้วงเม็ดส้มไหม เรารู้สึกว่า <laughs> ตัวเรามันไม่มีซีซีเลยนะครับ ผมเปิดย่างให้แล้วตูเล่นระวังเราสิงให้ไป ผมกด ulti ได้นะ ulti วงกว้างมากเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าฝั่งเขาอ่ะได้มาเรากด ulti สวนไปเลยนะครับผมเขาจะกลายเป็นกระรอกทันทีนะครับ แล้วเราก็จะสวนได้จังหวะหนึ่ง เดี๋ยวผมหาจังหวะดีๆกด ulti สวยๆนะเขาจะได้เป็นกระรอกนะครับ ดวงเม็ดส้มไปเร็วไปแก๊งล่างเร็วเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวเราจะสิงร่างนายมาเร็วมาเร็ว ดวงบินแล้วเราไปด้วยโอ้โหเว้ยบินใส่นกเลย <laughs> ผมนึกว่าแบบจะบินหาเหยื่อมาผมมี ulti นะครับ ถ้าสมมติว่าเขาจะมากันป้อมผมก็จะกด ulti ให้เขาเป็นกระรอกไปเลย นี่เราก็โอ้โหเขาไม่กันป้อมเลยว่ะ ดวงเราสิงร่างให้เรากด ulti แล้วนี่ไงเป็นการรอกไปดิอลิสนี่เรายังกดล้างให้ด้วยเอาดีนี่ครับดวงคลั่ง นี่เขาเรียกว่า เราสิงร่างด้วงเม็ดส้มเนี่ยครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะเวลาเราสิงร่างอ่ะรู้สึกว่าหน้าจอเราอ่ะมันจะเหลืองไปด้านบนเยอะนะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นด้านล่างอ่ะ เวลาไฟกันมั่วๆอย่างเงี้ยแบบบางทีเราก็อยากมองเห็นด้านล่างนะครับมันมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ สังเกตได้นะครับ มาเล่นด้านบนเราสิงร่างให้ตูเลนเพิ่มเกาะให้ เรากด ulti อลิสเป็นการลอกไปอีกแล้ว <laughs> ซึ่ง ulti เนี่ย cooldown ค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าเราเล่นสายลด cooldown มานะครับสังเกตได้นะครับว่าผมอัพ2นำนะครับผมเพราะว่า ตัวอาญาเนี่ย เน้นสิงร่างเพื่อนเป็นหลักเลยนะครับผมคือจะหวังแบบ damage จากท่าหนึ่งอ่ะค่อนข้างเบามากนะครับ ส่วน ulti นี่แทบจะแบบไม่มี damage นะครับผมมีน้อยมากๆเฮ้ยเราสิงร่างก่อน เมื่อกี้นี่ถ้ายอนบูต่อผมกด ulti สวนให้เลยนะแต่เขาไม่บูนะครับ ด้วงเม็ดส้มด้วงเม็ดส้มบูเบาบูเบา โอ้ด้วง มาเรากดท่าหนึ่ง เดี๋ยวนะยอนอยู่ด้านบน มันอยู่กลางสามนะครับอย่างนี้ผมก็จะไปเล่นด้านบนต่อได้ ผมจะปกป้องยอนเม็ดส้มเอง <laughs> ยอนเม็ดส้ม สู้เบาสู้เบาโอ้เขาไม่สู้ว่ะเขาหนี แล้วก็ต้องทำอะไรไม่ได้นะครับ มาด้วงเม็ดส้มเราตี Abyssal Dragon ตัวใหม่ครับผม เราสิงร่างด้วงให้โอ้โถด้วงไม่เข้า เรากดล้างให้ด้วยเอา โอ้เมื่อกี้ถ้าด้วงเข้านะผมบอกเลยผมกด ulti ให้เป็นกระรอกให้หมดนะครับ คือเอาตรงๆเลยนะผมรู้สึกได้เลยนะเล่นตัวเนี้ยเฮ้ยด้วงจะบินด้วงจะบินบินไปไหนด้วงโอ้โถเว้ยเรานึกว่าจะเข้า คือเล่นตัวเนี้ยนะครับพึ่งเพื่อนมากๆเลยนะ เราจะเปิดไฟก็ไม่ได้นะครับผมเราจะแบบไปทำซีซีอะไรให้เพื่อนก็ไม่ได้ โอ้จะตายโอ้โหนี่ไง passive เด้ง คือมันกลายเป็นว่าตัวอาญาเนี่ย ถ้าเพื่อนในทีมไม่เก่งอ่ะเราก็จะไม่เก่งตามไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามันเป็น support ที่ <laughs> สำหรับผมไม่ติด meta นะเพราะว่าพึ่งเพื่อนมากๆนะครับถ้าเพื่อนเล่นดีเราก็จะเก่งถ้าเพื่อนเล่นไม่ดีอ่ะ คือเราก็ ไม่สามารถพลิก fight ได้ด้วยตัวเองหรือว่าทำจังหวะดีๆให้ทีมแบบพลิกเกมได้นะครับผมตัวอาญานะครับ ดูดิ คือแบบผมก็ต้อง เกาะเพื่อนไปเรื่อยๆนี่คือวิธีการเล่นของตัวนี้นี่ครับ อันนี้ลง rank ด้วยนะก็เลยแบบว่าอาจจะตึงๆหน่อยนะครับถ้าลงเกมธรรมดาอาจจะแบบ เล่น chill กว่านี้นะครับ เฮ้ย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 ลิโป้ เรามาสิงร่างนายให้แล้วเดี๋ยวเราจะเสกมันเป็นการรอกเอง มาเร็วลิโป้บู๊ไปเลย เดี๋ยว ลิปโป้สู้เปล่าลิปโป้เราสิงร่างเราเสก ulti เป็นการรอกกันให้หมด มันเป็นกันหมดแล้วเราฮิวให้แล้วเพื่อนอย่าตายลิปโป้ตายเราโอ้โหด้วงไม่ตามมา โอ้ my god ไอผมก็นึกว่าด้วงมันจะรอซ้อนเพราะว่าเห็นด้วงอยู่ล่างตอนแรกนี่ครับ <laughs> คือเพื่อนตายเราก็ตายตามนะ <laughs> เมื่อกี้ ลิปโป้บอกว่าโทษโทษโทษพี่ไม่เป็นไรน้อง นี่เดี๋ยวผมใกล้จะได้อาโกนี่เลยนะครับผมก็สามารถสิงได้เรื่อยๆนะ นึกว่าฝั่งเรามีอลิสฮะ ด้วงเม็ดส้มคิดว่าเราเป็นอลิสเหรอ ถามจริง เนี่ยสังเกตได้นะครับว่าตัวเนี้ยเน้นท่า2เป็นหลักเลยนะครับผมเพราะว่าท่า2มันช่วยเพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอัพท่า2นำนะส่วนท่า1อ่ะเอาไว้แบบเปิด map ให้เพื่อนเนี่ยก็เท่านี้พอนะครับเพราะว่าท่า1อ่ะ damage อัพเต็มมามันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวล่ะ ตัวเตี้ยไงคิกแน็กบอกว่าเราตัวเตี้ย นี่ด่าเราใช่ไหม เราเปิด map ให้เพื่อน มันเดินออกนอกพุ่มนะ เราเปิด map ให้นี่ไงข้อดีของตัวนี้ก็คือเปิด map ได้ ตูเลนนายบูไปเราเสียงนายแล้วเรากด ulti เสกเป็นการรอกให้เป็นการรอกกันหมดแล้วเห็นไหม เรามีล้างอยู่เพื่อนเราจะมีล้างเรายังมีล้างนายไม่ต้องกลัวนายสู้ต่อไป <laughs> แล้วเราก็ยังเลือดเต็มอยู่นะครับ ผมเล่นตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมเซ็งเหมือนกันนะเพราะมันซีซีอะไรไม่มีเลยนะครับ <laughs> พึ่งเพื่อนแบบว่าประมาณแบบ 80% อะเอาตรงๆเลยนะครับ มา โหสวยมากเลย Abyssal Dragon เขาเรียกว่าอะไรนะ Holy Dragon นะครับ ถือว่า patch 4.0 นี่ทำออกมาภาพสวย ด้วง นายพร้อมจะบู๊เมื่อไหร่เราจะสิงร่างนายมัน ulti เราสิงร่างนายให้กระทืบมันไปด้วงเรา ulti ให้แล้ว เรา ulti ให้แล้ว โอ้โห ulti cooldown เลยโคตรเร็วเลยครับสารลด cooldown ulti อยู่ที่ประมาณ13วินะครับ นี่คือยังไม่ได้อัพเต็มด้วยนะ ด้วงเม็ดส้มด้วงเม็ดส้มนายจะบินไปไหนนายจะบินไปไหนเราไปด้วย <laughs> เรา ulti ให้ ด้วงเข้าไปสิ โอ้ผมรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ skill ตัวนี้นะว่าแบบเวลาเรากด ulti เขาต้องเข้าไปบู๊นะครับผม เพราะว่าตัวเพิ่งเข้าใหม่ไงเขาอาจจะยังไม่รู้ skill นะครับ ยอน เราจะสิงร่างนายและนายก็จะไม่โดนล้วงเพราะว่าเราจะเสกมันเป็นกระรอกเฮ้ยดวง เม็ดส้ม เราสิงร่างเราฮิวให้เรา ulti ให้ด้วยเอาเสกเป็นกระรอกให้ ลอริออนทำไมลอริออนไม่เป็นกระรอกวะ ฆ่ามันด้วง ฆ่าเยอะๆเราจะได้ assist เยอะๆ <laughs> เอาตรงๆถือว่าเป็นตัวที่ ผมว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับพูดกันแบบตรงๆไม่เลี้ยวเลยนะครับผมนั่นก็คือพึ่งเพื่อนเยอะมากๆนะครับ CC ไม่มี เปิด map ได้นะครับผมแล้วก็ช่วยเพื่อนได้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นเกมตามเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็น่าจะเล่นยากไปเลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันพลิกเกมไม่ค่อยได้นะครับเราได้คะแนน 7.8 แล้วว่าเราก็เล่น save เพื่อนเยอะนะ นี่เรา item ลด cooldown นะครับเราทำ damage ไป 6% รับ damage ไป 15 ครับผมเพราะว่าเพื่อนไปรับให้หมดนะครับเราสิงร่างเพื่อนอย่างเดียวผมคิดว่าคะแนนมันน่าจะน้อยเพราะว่า ไอ้นี่แหละเราทำ damage น้อยรับ damage น้อยนะครับมันก็เลยคิดคำนวณเป็นคะแนนเราน้อย แต่เราว่าเราก็ save เพื่อนนะเพราะว่าเราสิงร่างเพื่อนไงเราก็เลยแบบรับ damage น้อยนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ Aya นะครับผมพึ่งเพื่อนเยอะมากๆยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ